กูอัน
ยายแม่คน
บ่
เราบ่ได้มา
อืม
เบิ่งเขานะ ไปหาเขา เออไปไปรถ เออโอ้ย ก็กวดก็อยู่หันเด้อยู่บนพันกวดอันอันที่แรกหันเด้ตรงนี้ก็ไปแต่เข้า คนงานน่ะ
อืม ล่ะ
แต่คน บ้านนั่น ยอดกันนั่นเสียงไม่
ใส่หน้าแล้วมันจือบ่ได้ดอกล่ะคันเห็นสันละหนาคันบ่เปิดหน้าออก
ค่ะนะ